ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็นำไก่รุ่นนะครับ3 เดือนนะครับ มาแนะนำครับ เป็นคู่นะครับ แพ็คคู่นะครับ ชุดนี้ แต่ คนละพ่อนะครับ คนละพ่อและคนละแม่นะครับ แต่สามารถเอาไปผสมกันได้นะครับคู่นี้ ถ้าใครแบบชุดชอบแบบที่ผสมกันได้นะครับ ผมจะมาแนะนำตัวเมียก่อนนะครับ ตัวเมียนี่สวยนะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ ปีกไม่ช่องนะครับ หอนไม่รูนะครับ หอนไม่รูปีกไม่ช่องนะครับ ปีกกำลังขึ้นครับตัวนี้ สวยนะครับ ตัวเมียนี่เป็นลูกเทาตีตายนะครับ บวก แม่ลูกสาวดำด้วยด้านกองบัวนะครับ สายนี้กำลังมาแรงนะครับ ที่ซุ้มพี่เอานะครับ ตัวที่จะชนวันที่29นี้ก็เป็นลูกดำนิรันดร์ครับ บวกแม่กองบัวนะครับ เจ้าดำสยามครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวผู้นี่ นะครับ สวยนะครับ ตัวผู้เหมือนกันครับ ตัวเมียนี่อายุ3 เดือนกว่านะครับ ตัวผู้นี่จะเข้า3 เดือนครับ นะครับ ขออนุญาตเก็บตัว เมียไว้ก่อนนะครับ มาครับตัวผู้ครับ ตัวผู้นี้เป็นลูกอัศวินดำจูเนียร์นะครับ บวกแม่ ขุนศึก ดำดือลั่นนะครับ หากใครชื่นชอบก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คู่นี้ เปิดไว้ที่ 1,800นะครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง ถ้าใครสนใจนะครับก็ โทรสอบถามเข้ามานะครับ สายนี้กำลังจ่ายลูกมีผลงานนะครับ ลูกอัศวินดำจูเนียร์ครับ กับลูกเทาตีตาย ก็ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้